อย่าเกรงใจอะไรที่ฉันได้ให้เธออย่ากังวลไม่ต้องคิดมากกับฉันเลยความรักฉันไม่อยากเท่านั้นนะเธอ โอ้ บอกได้นะเมื่อไรก็ตามที่ต้องการบอกฉันนะ ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอความรักฉันเป็นของเธอ ไม่ว่าสถานะใด จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจผ้าเช็ดหน้าที่คอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้เป็นสายลมที่ผ่านเธอที่ไม่มีวันห่างไปไหน เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
อาจยังไม่ใช่ที่รักแค่ฉันได้รักก่อนวันไหนที่เธออยากรักและเธอค่อยรักตอบรักของฉันยินดีจะรอแค่คิดถึงกันบ้างก็พอ ใจเป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจผ้าเช็ดหน้าที่คอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้เป็นสายลมที่ผ่านเธอที่ไม่มีวันห่างไปไหน
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
มีคำขอฉันก็จะทำให้ ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียว
ฉั นก็จะยอมให้ ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียว
มีคนขอฉันก็จะทำให้
ไม่ต้องห่ วง ฉันก็จะทำให้
หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียว 감사합니다
ありがとうございます。
เย้ เจ้าของเพลงที่เราก็จะได้ยินได้ยินตลอดตลอดตลอดนะคะ ก็คือนุนิววันนี้มาไลฟ์ที่ Da Office ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดา
เป็นคนที่เวลาพี่หันหน้าไปมองตอนแบบร้องเพลงอ่ะนุนิวก็จะมีความแบบ จะ
ละมุน
ละมุนตุ้นยิ้มตลอดเวลาเธอเป็นคนร้องเพลงเราก็ยิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากครับเทคแรกยังสั่นอยู่เลยครับ
แต่ทำได้ดีนะทุกคนจะบอกว่าถามว่านุนิวอะเริ่มร้องเพลงมากี่ปีแล้ว
เพิ่งร้องจริงจังประมาณประมาณสองปีเองครับ
เนี่ยโอเคนะเธอทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้นุนิวกันต่อนะ เพราะว่าต่อจากนี้ก็จะไม่ได้มีแค่ซีรีส์แล้วนะนุนิวจะมีอะไรอีกบ้างครับผม
แล้วก็จะมีเพลงซิงเกิลออกมาเรื่อยๆ
อือหือ อือหือ
ตอนนี้กำลังเริ่มพยายามเป็นศิลปิน
อืมอืมหลายๆคนก็ได้ยินเพลงจากนุนิวมากขึ้น ลองไล่มาเลยดีกว่าว่าตั้งแต่แบบออกซิงเกิลเนี่ยทุกคนได้ยินอะไรไปบ้างแล้วกัน
ครับผมเพลงแรกจะเป็นเพลงประกอบซีรีส์ประกอบละครโอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่ข้างรั
อ่า ซึ่ง โอ เอส ที เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะทุกคน
ก
ที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์หรือละครนะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องแรกที่
ได้รางวัลด้วย
อ่า ได้รางวัลเขาได้รางวัลนะ แล้วเพลงเราไม่ได้รางวัลเหรอ
เฮ้ยเออได้ป่าวะ
สองสองเอ๊ะพี่ดามีหลายเพลงมากผมแบบเราฟังตั้งแต่เด็กเลยครับเราฟังตั้งแต่เด็กเลยครับ
เออก็ได้นี่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้หมายถึงแบบนี้
ก็ไม่ได้เด็กเท่าไหร่ครับประมาณห้าขวบอะครับ
หลายอ่ะ พูดถึงเพลงนี้หน่อยได้ข่าวว่าเออ
อ่าฮะ
แอมเป็นคนแต่งครับ
หมอนอิงใช่ไหมครับได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
ใช่
ใช่ครับพี่แอมแต่งครับจริงๆ
อืม
พี่แอมแต่งเพลงให้ผมมาหลายเพลงมากๆเลยก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่เอ่อทุกคนน่าจะเคยได้ยินผ่านหูบ้างครับเพลงตาแหก
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ
ไม่บ้างนะเขาก็ได้ยินกันทั่วประเทศใช่ปะ
ใช่ดังมาก
จริงๆพี่เคยเจอนุนิวงานแรกเลยอะคือนุนิวไปร้องในเดอะสตาร์
ใช่ครับ
แล้วพี่ดาก็คือยังเขาป่องอยู่
ตอนนั้นเกรงกว่านี้อีกครับอุ้ยแต่พอได้มาคุยกับพี่ดาแล้วแบบพี่ดาใจดีกว่านี้
ไม่ดูไม่ดูจริงๆก็คืออาจจะดูจริงจังแค่หน้างานได้นะนุนิวค่ะอยากจะสอนนุนิวแบบหยาบคายดีกว่าทุกคนค่ะ
ดูไม่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ลองดูเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเขายัง soft กว่าเราเยอะเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เราอะ ไม่ใช่ผมเลย
ไม่ดุเลยอ่ะแล้วจะจะดุใครได้หรือเปล่าคะนุนิวขา
เออเออ ปกติไม่ดุครับ
เอานุนิวฝากเลยวันนี้ก็มีอะไรให้ทุกคนที่ติดตามอีกสิ้นปีเนาะ
กล้อง
นี่ครับ
นี่ครับ ก็ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะเริ่มถ่ายซีรีส์ของบ้านครับ ซีรีส์เรื่อง Zomvivor ครับ ก็เป็นเอ่อซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ใช่ครับ ก็เดี๋ยวน่าจะ on air ภายในปีหน้าครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเพลงเดี๋ยวจะมีซิงเกิลออกมาเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวจะมี special single ด้วยที่ ได้ไปร้อง featuring กับศิลปินต่างชาติด้วยครับ ก็น่าจะปล่อยภายในปีหน้าเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะมีซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับ ก็เป็นซีรีส์คู่กับเฮียเรื่องที่สองครับ ก็น่าจะเริ่มถ่ายทำปีหน้าครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วย
สุดท้ายนี้จบแบบ เฮ้ย เจอกันใหม่นะ เฮ้ย
จบเลยได้จบได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เฮ้ย เจอกันใหม่
อืม
ไม่ได้ เจอกันใหม่ครับ
ดูสุดละเออ